สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับผม
เอ๊สวัสดีจ้าจึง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 ยังไงซิวันนี้
เอามึงพิธีกรอะเอาเลย
อ่ะ
อาจารย์เลือกอะไรกันนะครับคุณฟิล
และนี่คือ อะไรนะ
อาจารย์เลือกอะไรกันนะครับ
<laughs> ยังไม่ได้พูดชื่อรายการเลย
เอาขอโทษครับ <laughs> ทำไม
และนี่คือไปทั่วไปที่
ไปใส่เอฟเฟกต์เอาเองนะครับผม
ไม่ใส่ มา ในวันนี้เป็น episode ที่แปด วันนี้จะเป็นตอนสั้นๆนะฮะ เราจะมาคุยด้วยคำถามเดียวไวๆเลย
ครับผม
วันนี้เรามีกันอยู่สามคนนะฮะ มาร่วมในพอดแคสต์เรา นับวันยิ่งเหงาขึ้นทุกทีนะฮะ
ครับผม ใครอยาก
วันนี้เรามีคำ
จอยก็ส่งชื่อ เอ่อ ส่ง ไอ ดี Discord มาครับ เดี๋ยวเชิญเข้าเลย
ส่ง ไอ ดี Discord มาเดี๋ยวเชิญมาเข้าร่วมกันองค์ประชุมของเรานะ
<chuckles>
วันนี้เรามาอยู่ใน topic ที่ชื่อว่าถ้าตัดโลกแห่งความเป็นจริงออกไป คุณอยากจะใช้พาหนะอะไรในการเดินทางในชีวิตประจำวันครับผม
โอเค เอาใครก่อน เอากูก่อนแล้วกัน
ให้เครดิต
รีบ
เดี๋ยวนะ ให้อันนึง
<chuckles>
คือให้เครดิตกับว่าอันนี้ผมไปเจอคำถามใน Facebook มา แต่จำไม่ได้ว่าเป็นของใคร แต่แบบว่าผมเจอคำถามนี้แล้วผมรู้สึกว่า มันเป็นคำถามที่ดูไม่มีอะไรมาก แต่มันน่าสนใจมาก เราสามารถตอบได้แบบในหลายแนวทางมากเลย ไม่ว่าจะเป็นทางแบบเอาฮาเอาจริง หรือแบบว่าใส่ความคิดใส่ครีเอทีฟอย่างนี้ไปได้เลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูว่าอีตาสาวคนเนี้ยมันมีจะตอบกันไปในแนวไหน
ครับผม
มาเชิญกันเลย
อืม ก็ส่วนตัวผมนะ สำหรับทิศแล้วเนี่ย
<laughs> รีบอีกแล้ว
ทิศคิดว่า
มา
เอ่อ ทิศอยากใช้ม้า <chuckles> ครับผม
ไม่ต้องรู้จักก็ได้
ม้าเป็นตัวเนี่ยแหละครับ แต่ถ้าจะดีต้องเป็นม้าแบบ ม้าอะไรก็ได้ครับ ม้า Pegasus ม้าบิน ม้าปกติ ม้าเร็ว ม้า Ghost Rider ก็ได้ครับ
ม้า
ขอแค่เป็นม้าครับ ได้หมดเลย
คุณชอบม้าสินะ
ขับม้าเป็นตัวแล้วก็แบบ
เหตุผลเดียวเลยครับผมว่า
ไปรอบเมือง
มันเท่ครับแค่นั้นแหละครับผม
เออ
ไม่มีอะไรเลยครับ มันเท่ครับ อา แบบมึงคิด คิดดูนะ แบบ ขับรถผ่าน เจอเพื่อนอย่างเงี้ย
อ๋อขอแค่เป็นม้าเอาหมด
เฮ้ย ไหนกูบ้าง เฮ้ย ไปไหน แต่ขี่ม้ากุบกับ
ฮะ
ๆ ๆสหาย
เพราะมันเท่
นายจะกำลังจะไปไหนเหรอ? สาวตะวันตก
อ่ะฮะ
นะ คิดก็เท่แล้ว ใช่ แน่นอน แล้วเราก็ ไม่ คือที่ผมเลือกม้าเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเพื่อน
แล้วก็มี
มันเป็นสิ่งมีชีวิตด้วย ก็คือเรา
มีก้อนฟาง
เหมือนกัน
เนี่ยสามารถที่จะ
โง่ๆกลิ้งไปกลิ้งมา
ดูแลมัน ทำเหมือนมันเป็นครอบครัวของเรา
เออใช่ signature ของหนังคาวบอย
อะไรอย่างเงี้ยแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนมีเพื่อนระหว่างการเดินทาง
ไม่เข้าใจ
ก้อนฟางหายอยู่แล้วก็ไม่รู้
อะไรอย่างงี้อา แบบนี้ครับผม
อ๋อ
ไม่ใช่เท่อย่างเดียวครับ เรามีเหตุผลอย่างอื่นมาควบด้วยครับผม สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วครับของผมอะ
โอ้โห
บ๊ายบาย สวัสดีครับ รีบ บ๊ายบาย <chuckles>
โอ้โหตอบหล่อตอบหล่อปิดท้ายด้วยว่ะคนนี้มันครบเครื่องจริงๆมาอ่ะฮะอ่ะฮะ
<chuckles>
ไม่นะ
โอ้โหไอ้คุณพาทิตไม่กะฟังของคนอื่นต่อเลยมา
จะเรียกการแชร์
อ่ะอะไรอะไรฮะ
จะเรียกว่าการแชร์การแชร์ความคิดได้ยังไงถ้าเกิดแกไม่อยู่ฟัง
แล้วปัญหาคือแล้วปัญหาคือเวลาเทปพวก
แต่
PODCAST on air ไปมันก็ไม่เคยย้อนกลับไปนั่งฟังด้วยนะแต่ก็เหอะแล้วแต่ใครอยากฟังไม่อยากฟังก็
ผมก็ไม่ฟังเหมือนกันแหละ
เออตามแต่สะดวกสำหรับส่วนตัวผมเองสำหรับอียานพาหนะถ้าตัดโลกความจริงออกแล้วเนี่ยคือผมจะมีอยู่สองอย่างที่ตอนนี้เรียกว่ามีความสนใจอย่างเอ้ยอย่างหนึ่งเรียกว่ามีความสนใจอีกอย่างหนึ่งคือแบบความอยากส่วนตัวแต่ไหนแต่ไรแล้วเอ้ความชอบส่วนตัวที่แบบว่ามันเพิ่งมามีในช่วงนี้ก็คือเป็นแบบสกูตเตอร์ไฟฟ้าคือเพราะเราเห็นว่าแบบว่าคืออันนี้ขอแชร์ประสบการณ์ก่อนว่าคือผมยังไม่เคยหัดขับมอเตอร์ไซค์ที่บ้านคือแบบเชียร์อยากให้ฟิวมาลองขับลูกมามามันไม่ยากลูกก็ขับจักรยานได้อยู่แล้วนี่โอ้ยมอเตอร์ไซค์ง่ายกว่ากันนิดเดียวแค่แค่จักรยานมีเครื่องแล้วประมาณเนี้ยก็ไม่เคยยอมฝึกมาตลอดจนจู่ๆมีวันหนึ่งเขาก็บอกว่าให้เออให้ผมลองมาคล่อมมอเตอร์ไซค์ดูว่าแบบเออส่วนสูงได้ไหมพอผมมาลองเออมันก็มันก็พอได้เหมือนกันนะแล้วจากนั้นเขาก็บอกฟิลอ่ะลองลองบิดดูดิและหลังจากนั้นการที่ผมได้ไปลองบิดวันนั้นอ่ะมันทำให้ความคิดของผมเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์มันเปลี่ยนไปกับคนละโลกเลยเอ้ยมันมันเปลี่ยนไปในสิ่งที่ผมไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยจังหวะนี้ทุกคนอาจจะคิดแล้วว่าเฮ้ยสงสัยน่าจะชอบมอเตอร์ไซค์แน่นอนเลยว่ะแต่ปรากฏคือไม่ใช่ให้ทุกคนคิดภาพตามนี้ทุกคนนึกถึงไอ้ตัวหน้าปัดไม้ออกใช่ปะไอ้หน้าปัดที่มันจะขึ้นความเร็วของมอเตอร์ไซค์อ่ะสมมติมันเริ่มต้นที่แบบเริ่มต้นที่ศูนย์จบสักร้อยยี่สิบอะไรประมาณเนี้ยแล้วสมมุติว่าเวลาเราบิดไอ้ตัวบิดคันเร่งอ่ะบิดไปมากสุดคือร้อยแปดสิบองศาถ้าสมมุติเราอยากได้ความเร็วประมาณสักหกสิบ หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะผมต้องบิดไปเก้าสิบองศาคือต้องบิดไปครึ่งนึง แต่พอได้ไปลองจริงก็คือ ผมบิดแค่นิดเดียวอะ รอบมันก็ขึ้นมาประมาณแบบสามสิบหกสิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วอะซึ่งผมก็แบบฮะมันเป็นอย่างนี้เหรอวะ ผมนึกว่ามันต้องบิดเยอะกว่านี้ ซึ่งแบบว่าผมลองบิดแล้วจึ๊บจึ๊บลุงก็บอกเบาหน่อยเบาหน่อย ผมก็แบบผมเบามือสุดแล้วนะ ผมเป็นคนมือหนักได้ไงเรื่องของเรื่อง จนที่บ้านบอก โอ้ไม่ work แล้วไม่ต้องขับหรอกมอไซค์อะรอบมันเยอะไป มือเราหนักอะจนทำให้แบบว่าตอนนั้นที่มีความสนใจไอ้ตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้าอยู่แล้วเลยยิ่งสนใจเข้าไปใหญ่เพราะแบบว่าเออมันไม่ใช่เป็นยานพาหนะที่มีความเร็วมากมายอะไร มันดูง่ายๆสบายๆใช้ไฟฟ้าด้วย แล้วก็รวมกับว่าตามที่บอกมันช้าๆมันง่ายๆรอบไม่เยอะ น่าจะขับได้สบาย ส่วนอีกอันนึงที่แบบว่ามีความต้องการมาแต่ไหนแต่ไรในการที่จะต้องการใช้มันอยู่แล้วก็คือจักรยาน เพราะเรารู้สึกว่ามัน มันก็สบายอ่ะอันนี้มันไม่ต้องใช้พลังงานเลยเลย นอกจากพลังงานจากที่คุณกินข้าวเข้าไปแล้วก็เอามาปั่นอีเครื่องเนี้ย ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเออ ถ้ามันไม่ได้ติดเรื่องความที่แบบว่ารถลามันเยอะเวลาแบบเราเดินเดินทางสัญจรอยู่บนถนนอะไรประมาณเนี้ย ผมก็อยากใช้จักรยานในการเดินทางไปไหนมาไหนเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย ก็คงจะมีประมาณนี้สำหรับในเรื่องของยานพาหนะที่ผมอยากจะใช้ ปิดท้ายเลยพี่นัทฮะ
<coughs> ถือเป็นโจทย์ที่น่าสนใจเลยทีเดียว ใช่ไหมครับคุณฟิล
โอ้โห ใช่ครับโอ้โหพูดอย่างกับรายการทีวี
คุณฟิลช่วยแสดงความคิดเห็นหน่อยครับ
เรื่องอะไร
เรื่องโจทย์ที่คุณให้มาไงเรื่อง
ผมผมพูดไปแล้ว
มึงมึงไม่กูลอง <laughs> ลองตอบกูพูดไปแล้วรู้แบบแบบผมปิด Roblox ก่อนกูพูดไปแล้วเพจอะไรเงี้ยแป๊บนึงนะ
อะไรครับเนี่ย ไปทั่วไปที่จริงๆ อ่ะ มามาพีนัท
หนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เรียบร้อยครับ อ่า sound check ได้ครับ
ปกติมึงตัดมึงตัดออกเพราะเวลาช่วงไร้สาระ
ไม่ค่อยครับ ไม่ค่อยตัด
คือแบบอยากให้ทุกคนรู้
ก็เตรียมตัวได้เลยว่าไอ้อันนี้จะ on air
รู้แบบ รู้แบบทุกอย่างของพอดแคสต์
เออ บอกแล้วเอรายการนี้คุยมันทุกอย่าง ไปได้ทุกอย่าง ไปได้ทุกที่ ทุกเรื่อง มา ถึงเธอของคุณแล้วครับ
ครับผมผมชอบถ้าเกิดคิดว่าแบบพาหนะที่ไม่สมกับความจริงเนี่ยผมชอบแบบด้วยความที่แบบติดหนังติดการ์ตูนเนี้ยชอบเห็นแบบตัวละครมันกระโดดไปตามแบบ หลังคาบ้านอะไรเงี้ยผมเลยคิดว่าพาหนะแห่งโลกอนาคตมันต้องเป็นรองเท้า free running แน่ๆ
เฮ้ยนี่คุณจะมาสายเท้าเปล่างั้นเหรอ
ไม่มันเป็นรองเท้า free running เว้ยคุณคิดสภาพเหมือนแบบ รองเท้าที่แบบมีขั้วแม่เหล็ก แรงดันสูงที่สูง ไซไฟแบบจัดๆเลย สภาพแบบ คุณคุณวิ่ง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 แล้วคุณก็กระโดดอะรองเท้าคู่นั้นอะจะเสริมแบบ เสริมความสูงในการกระโดดของคุณอะแต่พอคุณวิ่งไปแปะกำแพงปุ๊บ มันก็จะเป็นกลายเป็นแบบว่าแบบเหมือนแบบ wall run ได้เหมือนในเกมไง
โอ้โห
ในแค่นี้ทุกทุกก้าวทุกก้าวในชีวิตของคุณก็จะมีความ cool เท่ แถมเพิ่มอุบัติอุบัติเหตุไปได้ทุกที่ด้วย
โอ้โห อันนี้เอาจริงดิ
ไม่มันมันเท่เว้ยมันเท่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 กว่าการขี่ม้าอีก
โอ้โหมีการเกทับว่ะเสียดายเจ้าตัวไม่อยู่
เนี่ยเจ้าตัวไม่ฟังอ่ะ
เออเจ้าตัวรีบเจ้าตัวรีบ
คุณสภาพคุณลองสภาพแบบแม่ว่า แอนฟิลไปซื้อซีอิ๊วสิบอกได้เลยครับแม่แล้วจากนั้นคุณก็จะเริ่มแบบ เปิดเปิดหน้าต่างแล้วจากนั้นคุณก็จะ step แรกคุณจะโหนขึ้นบนหลังคาบ้านก่อน แล้วจากนั้นคุณก็จะเริ่มวิ่งไปตามวิ่งตามหลังคาชาวบ้าน ระหว่างที่คุณผ่านร้านแบบ เชี่ยคิดสคริปต์ไม่ทัน
อ้าว <laughs> อ่าอ่าให้เวลากลั่นกรองให้เวลากลั่นกรอง
คิดแบบ จากนั้นคุณก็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 คุณเอ่อ
อืม what you say โอ้น่าชื่อว่า
ไม่ไม่ไม่คุยไม่ตันคุยไม่ตัน
เฮ้ย
คุณแบบคุณกำลังวิ่งผ่านอย่างเงี้ย จากนั้นคุณเจอเพื่อนเกลอของคุณแบบกำลังโดดไปของคุณคุณก็เลยแบบโดดไปแปะมือเขากลางอากาศเนี้ยความคูลได้โอกาสความคูลได้เกิดขึ้นสิ
โอ้โหแท็กแท็กแท็กมือแบบ ผ่านอากาศอย่างเงี้ยนะ
แท็กมือกลางอากาศเลยนะ คุณลองคิดสภาพดูสิมันเท่แค่ไหน
เออ น่าสนใจดีว่ะ
ผมเน้นผมเน้นความแฟนตาซีแฟนตาซีแบบแฟนตาซีแบบแฟนตาซีแบบรองเท้าแฟนตาซีอ่ะแบบแฟนตาซีไฟฟ้าแต่ไม่ใช่ไซไฟแล้วแบบแฟนตาซีแบบแฟนตาซีใช้ไฟฟ้า get ปะ แฟนตาซีใช้ไฟฟ้าใช่ใช่ใช่แฟนตาซีใช้ไฟฟ้า
อ่าฮะ ซึ่งก็คือตามที่คุณบอกนี่คือรองเท้านี่คือต้องแบบว่าต้องมีการแบบมีติด มีเอ้ยยังไงมันมีความแบบติดหนึบ magnetic กับไอตัวพื้นผิวตึกแล้วก็ไอทางเดินนะนะ
ใช่แล้วมันควรจะ มันควรจะสามารถลิงก์กับสมองได้ว่าตรงไหนเป็นกำแพงตรงไหนเป็นพื้นเพื่อเพื่อการอาการแบบเฮ้ยแตะกำแพงแล้วจากนั้นมันก็แบบเฮ้ยนี่มันพื้นนี่หว่า แล้วตัวคุณก็จะเริ่มดีด แบบแปลกๆมันต้องมีเทคโนโลยีในการแบบ
เออ
prevent อะไรอย่างนั้นด้วยไม่งั้นมันจะเท่เกินไป
อะไรวะเนี่ย แต่ก็นั่นแหละก็คือเหมือนแบบว่าการไว้ก่อนการไว้ก่อนเผื่อระบบมันเออเข้าใจ
ไม่ได้แก้
มีอะไรเสริมเพิ่มเติมไหมฮะ หรือว่ามีอย่างไหนที่แบบอยากอีก
เอาเป็นจักรยานที่ขี่บนกำแพงได้แล้วกัน เท่
จักรยานขี่บนกำแพง โอ้ คุณนี่ไปไกลกว่าผมอีกนะ
รู้ไหมอะไรเท่กว่านั้นอีก
อะไรฮะ
เรือขับติดกำแพงยังไงล่ะ
อืม มิสเตอร์บีต้อง ต้องถูกใจสิ่งนี้
นวัตกรรมคุณคุณรู้ได้ไง คุณแบบคุณรู้ไหมแบบเมื่อยี่สิบปีก่อนแบบสมาสมาร์ทโฟนยังต้องมีปุ่มเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย อนาคตเนี่ยคำว่านวัตกรรม
โอ้ กูพูดไม่ออกเลย กูดำเนินรายการไงต่อดีวะเนี่ย เอ่อ อ่า และในช่วงสุดท้ายนี้เราก็อยากให้ทุกคนลองนึกกับตัวเองดู คิดไปตามพวกเราเหมือนกันนะครับ ว่าถ้ามันตัดโลกความเป็นจริงออกไป คุณอยากใช้พาหนะอะไรในการเดินทางชีวิตประจำวันฮะ ลองคอมเมนต์ดูกันมาได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีรางวัลอะไรให้ถ้าคุณมาตอบกับเรา แต่ก็อยากให้ลองได้มาใช้ สมองมานั่งคิดมาลองคิดเรื่องอะไรนี้กันบ้างนะครับผม ก็ จบไปแล้วนะจ๊ะ กับ episode ที่แปด สั้นๆนะฮะ พีพูดปิดหน่อย พูดปิดให้หน่อยดิ
ปิดให้หน่อยดี
ครับ เจอกันใหม่ ไปทั่วไปที่ตอนหน้าครับ สวัสดีลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
ตัอนนี้ผมขอตัวปีนออกนอกหน้าต่างแล้วไป
บ
free running ไปหาคุณฟิลก่อนนะครับ เจอกันนะครับผม
ไป ครับ